อารยธรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกตะวันตกไปตลอดกาล เริ่มต้นเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช บนแผ่นดินที่ล้อมรอบด้วยทะเลและภูเขา ภูมิประเทศที่แยกขาดจากกัน ทำให้เกิดนครรัฐอิสระมากมาย แต่ละแห่งมีการปกครองวัฒนธรรมและกองทัพของตนเอง เอเธนและสปาร์ตาเป็นที่รู้จักกันมากที่สุด เอเธนคือแหล่งกำเนิดประชาธิปไตยแห่งแรกของโลก ชาวเอเธนทุกคนมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงในสภาประชาชน และตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญของบ้านเมือง ในขณะที่สปาร์ตาเน้นการฝึกทหาร เด็กชายถูกพรากจากครอบครัวไปตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ เพื่อฝึกเป็นนักรบที่เก่งกาจและอดทนที่สุดในโลกโบราณ กรีกโบราณเป็นแหล่งกำเนิดปรัชญาตะวันตก นักปรัชญาอย่างโซเครติส เพลโต และอริสโตเติล วางรากฐานความคิดเรื่องจริยธรรม การเมือง และวิทยาศาสตร์ที่ยังมีอิทธิพลถึงปัจจุบัน สถาปัตยกรรมกรีกมีเอกลักษณ์ด้วยเสาหินขนาดใหญ่ และสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบวิหารพาเทนอน อุทิศแด่เทพีอาธีนา เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของเอเธน ศิลปะกรีกแสดงให้เห็นถึงความงดงามในอุดมคติของร่างกายมนุษย์ ประติมากรรมที่มีทักษะสูง สร้างรูปปั้นที่สมจริงและมีชีวิตชีวา จนกลายเป็นต้นแบบศิลปะตะวันตกนับพันปี มหากาพย์อีเลียดและโอดิสซีของโฮเมอร์เล่าเรื่องสงครามทรอยและการผจญภัยของโอดิสซิอุส เป็นวรรณกรรมเอกที่ยังมีอิทธิพลต่องานเขียนทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน ชาวกรีกโบราณคิดค้นทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ เรขาคณิต วิทยาศาสตร์มากมาย อีกทั้งยังวางรากฐานความรู้ที่เรายังใช้กันอย่างทุกวันนี้ อารยธรรมกรีกสร้างรากฐานของโลกตะวันตกที่เรารู้จักในปัจจุบัน แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้